ล่องใต้ไปพัทลุงครับ
ไปที่ร้านตัดผมเคลื่อนที่ของคุณลุงสมนึกศรีรักษ์ในตำบลพระนางตุงอำเภอควนขนุนมากว่า 20 ปีแล้ว วันนี้ใต้ต้นมะม่วงที่คุณลุงสมนึกใช้เป็นสถานที่ตัดผม มีเสียงนกร้องจิบจิบฟังเพลินเลยครับ เพราะวันนี้มาตัดผมที่ชมรมนกกรงหัวจุกในหมู่บ้าน ลุงนำนกกรงหัวจุกของตัวเองมาแขวน และนำอุปกรณ์ตัดผมใส่ตะกร้ามาด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว เช้าๆใครว่างก็จะนำนกมาซ้อมเสียงและจิบกาแฟคุยกัน วันนี้ลุงสมนึกตัดไปแล้ว5หัว ลูกค้าบอกว่าสะดวกดี ไม่ต้องเดินทางไปตัดถึงตลาด คุณลุงคิดค่าตัดผมหัวละ 40 บาท บางคนไม่มีเงิน คุณลุงตัดให้ฟรีครับ ตัดทรงพื้นๆอย่างรองทรงสูง รองทรงต่ำคุณลุงสมนึกเคยเป็นทหารเกณฑ์อยู่2 ปี ช่วงนั้นก็ได้ไปฝึกอาชีพในค่ายทหาร โดยลุงเลิกช่างตัดผม เรียนอยู่2 เดือน เมื่อเลิกเป็นทหารก็เลยยึดอาชีพตัดผมมาโดยตลอดครับ
เป็นทหารเกณฑ์แล้วได้อาชีพติดตัวมาครับ